วันนี้ไปเที่ยววัดกันนะคะ วัดเขาเม็งอมรเมศร์ เป็นวัดเล็กๆที่อยู่บนเนินเขาที่ไม่สูงมากนัก อยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีออกมานิดเดียว
ชมพระอาทิตย์ตกบนเขา โอ้โห บันได Oh my god
สีสันนะ
โอ้แต่มันสูงนะ ไม่ใช่เล่นนะน่ะ
บันไดทางขึ้นสีรุ้งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ แต่ว่าเราเห็นความชันแล้วถอดใจ ขอขับรถขึ้นมาดีกว่า แต่ทางรถก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย
นะ
ถึงแล้วจ้า
จอดรถแล้วโอ้ยน้องมาต้อนรับกันเต็มเลยดิ่งหาง
เห็นวิวสวยเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกด้วยแต่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยก็เลยจะเห็นมัวๆนิดนึง
อืม
ด้านบนมีบริเวณกว้างขวาง มีเจดีย์เก่าแก่อยู่2องค์ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา
วิหารเขาเม็ง
มีมณฑปอยู่หน้าเขาซึ่งสร้างขึ้นในภายหลัง ภายในมณฑปประดิษฐานพระพุทธรูปปางเลไลองค์ใหญ่ ไหว้พระแล้วก็มาชมวิวกันต่อ ด้านหน้ามณฑปก็คือบันไดสายรุ้งนี่เอง
นี่ไงบันไดสายรุ้ง
เออนี้มีบันไดสายรุ้ง
ที่เราไม่ได้เดินขึ้นมา
อันนี้คือมันไปถึงข้างล่างเลยเหรอ
ใช่
ขี้เกียจเลย
เจอนกหลายตัวเลย ทำเลนี้เหมาะกับการดูนกนะเนี่ย
ไม่ตกหรอกเพราะว่าอยู่ไกล
ด้านนี้น่าจะเป็นเก๋งจีนโบราณที่สร้างอาคารครอบเอาไว้ เราไม่ได้เข้าไปข้างใน ลงเขาก่อนนะเดี๋ยวจะมืด ลงมากันนะทุกคน วัดเนี้ยมีประวัติยาวนาน มีโบราณสถาน แล้วก็วิวสวยด้วย